ทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาลูกสาวเข้าบ้านมาเพราะว่า กลัวนางเปียก ใช่ไหมพี่ไฮดี้ ฮะ เออ ไปเดี๋ยว พาหาแนวกิน แต่ว่า เนี่ย ฝน ทั้งลม คือลมแรงมาก ดูต้นไม้ก่อนนะ นี่นี่ดู พุ้นนะ ข้างนอก เห็นบ่ มันบ่เห็นเนาะ เออ คือแบบลมแรงมาก จริงๆ อะไรคุณ เจ้าสิออกไปเฮ็ดหยัง มันบ่อยากให้ออก เอา เจ้าสิออกไปเปียก เจ้าไปเลย เอา ออกไปบ่ นั่นน่ะ ทั้งลมทั้งฝน ลมแฮงคือหยังนี่ เออ บ่ไปคือเก่า ปิดประตูเด้อ เฮ้ย วุ่นวาย พี่ไฮดี้วุ่นวายมากเลย เออ ฝนตก